สบายดีทุกคนสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุกบ่าวลาวใต้เด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้มาสิดเบ็ดทุกคน เป็นเบ็ดอันนั้นเด้อ เป็นเบ็ดอ่าปลาเข็งหรือว่าปลาหมอนั่นแหละทุกคน เพราะว่ามื้อนี้สิสิดเอา มื้อคืนมื้อนั้นเราใส่มองเห็นอยู่แต่ว่าตัวบักใหญ่บักใหญ่เด้ทุกคน แต่มื้อนี้ก็เลยว่าสิลองมาสิดบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดใส่เหยื่อแม่นเหยื่อข้าวกับลูกชิ้นบ่รู้ว่าสิเป็นแนวใด แต่ว่าเคยสิดแล้วข้าวนี่ก็ได้อยู่ซุนั้นเนาะคันไผได้จื่อเราสิดตอนนั้นเด้ แล้วส่วนนี้แม่นเราใส่เบ็ดอันนั้นเด้อเบ็ดอ่าน้อย เป็นเบอร์ใส่ๆเบอร์ เป็นเบ็ดรุ่นอ่าซินุทุกคน เบ็ดเบอร์อ่าสาเออศูนย์จุดสามเบอร์ตัวนี้ ทุกคนน้อยๆเอ๊ะมันยุ่งกันระบาดนี่มาเอาเลยทุกคนมีแต่ว่าเดี๋ยวเราสิแปลงเบ็ดแล้วก็สิไปสิดเลยเนาะเจอกันมาทุกคนแล้วแล้วเนาะนี่อันนี้มันประมาณนี้เบ็ดเราสิสิดอยู่นี่แหละทุกคนนำแถวหม้องเก่านี่แหละหากินใกล้ๆบ้านนี่แหละมาลองเบิ่งทุกคนเพราะว่าเห็นปลาซิวเออขอโทษเห็นปลาเข็งหรือว่าปลาหมอมื้อนั้นมื้อเรามาใส่มอง อี พี ที่แล้วๆก่อนหน้านั้นเนาะป๊าดตัวบักใหญ่ซะยังว่าทุกคนเอ้ยเนาะเห็นหั้นน่ะแล้วมันถูกมองน่ะก็ตัวบักใหญ่อยู่เด้อหั้นน่ะแต่ว่าเราบ่มั่นใจหัวอาหารทุกคนมาทุกคนเหยื่อแม่นเราจะใส่เหยื่ออันนั้นเด้อเหยื่อข้าวก่อนจะใส่เป็นข้าวกับอันนี้ก่อนลองเบิ่งก่อน
ไปที่จุดจุดพุ่นแม่
เออเดี๋ยวลองนี่ก่อน
จุดที่มันบ่กิน
บ่ลองก่อนลองก่อน
เออ
แต่บ่มั่นใจเหยื่อนะ
บ่กินไปจุดน้ำนิ่ง
แม่นบ่
นี่นี่นี่มันกวน
เออเออเอาลองก่อนลองก่อน
นี่นี่บ่ได้อยู่ดิ
ลองทางก่อนติ
เออเอาเอาวันนี้โอเคแก่แก่เขาเข้าแก่แก่
แก้ใส่
นี่นี่ปลามันอยู่นี่ไอ้โอ้เพื่อตื้นแท้อะไรเขาบ่ดึงก็ดี
ตื่นจะได้บ่ตื่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเก่งแท้เสื้อปลามันกินที่โตเขาไม่กินที่หัวได้ปะกัน
เหยื่อนี่นะบ่มั่นใจนำเหยื่อนี่
เอามันแห้งมักกับปลาเข็ง
มีเขาพร้อมนะ
ขึ้นรถเอาขึ้นเอาเอาถอยขึ้นดูแม่
บ่ถอยกูบ่ได้แล้วนะกูปล่อยมันลงเลย บ่มีแววทุกคน สงสัยสิได้เปลี่ยนเหยื่อแล้วนี่ ตัวนี้นี่แม่นเราเสียบอันนั้นเด้อ เราเสียบอ่าลูกชิ้นเนาะ บัดนี้เราสิลองเปลี่ยนข้าวทุกคน คันเปลี่ยนข้าวคันยังบ่กินอีกบัดนี้เราสิลอง สองเหยื่อสองขี้กระเดือน มาเสียบเบิ่ง อันนั้นคันหนึ่ง แล้วอันนี้คันหนึ่ง เดี๋ยวเราสิลอง เราซิดสูตรนี้แล้วกลางวัน บัดนี้เราสิลองซิด ตอนกลางคืนอีกทุกคน ถ้าติดตามเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ ถ้าเบิ่ง อี พี ต่อไปเด้อ แต่ตอนนี้เราเอากลางวันก่อน มาลุ้นกันอีกเทื่อว่าสิเป็นแนวใด เดี๋ยวเราสิ เปลี่ยนเหยื่อใหม่ก่อนทุกคน แล้วก็สิเพิ่มกัวเข้าไปอีก เพิ่มถ่วงน้ำหนักเข้าไปอีกทุกคน รู้สึกว่ามันยังบ่หนักพอ
มันจะค่ำละ นวลไปให้มัน โอ้มีบันบวนอยู่พี่ บ่เคยจะเทื่อนะเอายอสิ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เปลี่ยนเหยื่อ
เจ้าบรรยากาศดีเด้อมื้อนี้เนาะเย็นเว้ยตั้งแต่เช้าพุ่นน่ะบ่ร้อน
เหยื่ออยู่ข้างหลังแม่นบ่สิลองไปคุม
ไข่มดไข่เบ็ดมดพอแล้วเขาเอาไข่มดซีเบ็ดได้บ่กะล่ะ
ไอ้หมดอยู่ไสบ่แม่นยาม
เออของมันมีบ่มีคือกันใส่ไข่มดต้องใส่เบ็ดดงน้อย
ไปแล้ว
นอนอยู่บ่ได้นอนที่เป็นกระสร้างอะขนมกับยออะ
มาทุกคนบ่มานบ่มานเราสิได้เปลี่ยนเหยื่อใหม่อีกแล้วหาไส้เดือนหรือว่าหาขี้กระเดือนทุกคน จะได้ก็อย่าเด้อทุกคนเด้อคันคลิปนี้บ่ได้ก็สิลงคือเก่าหั้นแหละทุกคน <laughs> ที่จริงหั้นอยากได้นั่นพู้นอยากได้อ่าตามที่ข้อยเบิ่ง YouTube นะทุกคนมันเป็นเขาเจ้าเอานั่นซิดเอาน้ำมันหมู เอาน้ำมันหมูซิดซี้นหมูที่มันมีน้ำมันหั้นแหละตัวมันเป็นน้ำมันแหละทุกคน แต่ว่ามื้อนี้ผัดบ่มีบัดนี้ ก็เลยว่าลองหาขี้กระเดือนหรือว่าเอาข้าวเอาอันนี้มาซิดเบิ่งหั้นนะก็เลยว่ามันก็ยังบ่เห็นผลเปลี่ยนเหยื่อใหม่บัดนี้นะ นี่นะค่อยๆขุดดิใส่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจับเอาไหมจับไหมบ่กล้าจับ
ใส่ถุงยาง
เออ
นี่วะโอ้โทนเดอร์ไผกินข้าวกินน้ำทุกคน
เออจับเดินละเอ้ยล้างมือไหน
อืมอืมบ่เป็นหยังดอกเอามาพอดี
เอาไหมเอาไหม
ใส่
เดี๋ยว
เออจังซี่ตัวนี่แหละนี่ตัวน้อยๆสิก็ได้นี่
เดี๋ยวอ่อนๆแก่ๆแล้วมันปลาใหญ่จะว่าเบ็ดตัวที่อยู่บ่
อืม เบ็ดอยู่แล้วเนาะเบ็ดของแท้เอาอีกเอาอีก
ซื้อซื้อหลายแท้ซื้อเบ็ดอ๋อ
ว่าซื้อไว้สิทธิ์เลย
เอาขายเป็นกับอ่ะ
อือหือไม่น้อยนึงได้นะเอาอีกจักเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร
เอาอีกจักสองสามตัวก็พอน้อย
ตัวนึงหันนี่เลยตัวนึงหันครึ่งหนึ่ง
โอ้ยเบ็ดน้อยๆนึงบ่เสียบอะไรก็ได้
ก็ยังว่าตามสามเทื่อพุ่นน่ะ
อืม
มันปลูกเพชรว่าบอกหลาย
อืม
ปลูกเพชรได้กินเพชรแพงหมด
นี่แถวพี่เด้เห็นไหมไปทุกคนไปเปลี่ยนเหยื่อใหม่มาทุกคนพอดีเราไปขุดขี้กระเดือนมาเนาะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเหยื่อใหม่ทุกคน
คือยอ
ย่อบ่คือนะ
แก้มเหล้าไหมจ๊ะ
โอ้ยเหยื่อนี่จักสิคือหรือบ่นี่
พูดแก้มได้เลยนี่ครับเพื่อนนี่
ฮะอยาก
แก้มได้เลยนี่
อยากได้อันนั้นนะอยากได้
นี่ก็เดือนนั่นแหละ
บ่มันเป็นอันนั้นนะเห็นใน YouTube เขาเจ้าเอาอันซิด
ร้อนบ่สู้ที่ก็เดือนน้อยหรอก
สิเสียบกันบ่
บ่ผมยังยังบ่
บ่กล้าจับแม่นบ่
จับเปิด
<laughs> แม่นย้านบ่จั่งใดแต่เห็นบ้วนบักหลายๆได้นี่ เป็นจั่งใดน้อย เงียบกริบ
ลองดูใส่ข้างคูลองดูใส่เบ็ดปะมันสิกินแม่ขี้เดือนใส่ใกล้น้ำไหลมันกิน
เออ ลองก่อน
น้ำมันเป็นทำมันแล้ว
มามาเปลี่ยนเปลี่ยนอย่ามาติ่งน้ำเลยติ
พูดอยู่ที่พูดเออโซนนั่นแหละ
ปลาบ่กินเบ็ดทุกคน เป็นนำฝนบ่เบิ่งฝนมืดมาแล้วบ่เกี่ยวกันบ่ทุกคนเอ้ย <laughs> มื้อนี้บ่หมานแล้วมื้อนี้นะ เป็นนำเหยื่อแหน่ เหยื่อปลาบ่กิน อันนี้แม่นเราเปลี่ยนเป็นขี้กระเดือนเด้อทุกคน เดี๋ยวสิเบิ่งไปอีกระยะหนึ่งก่อนทุกคน คันมันบ่แหบบ่กินก็สิได้หยุดละ แต่ว่าฝนนี่ แดดลงแล้วเด้ บ่มีแดดละ ปลานี่บวชหลายอยู่นะ แต่บ่น่าจะแม่นปลาเข็งดอก จะน่าจะเป็นปลาสลิด ปลาอิหยังสักอย่างนี่แหละ คือเราเว้าเลยเด้อทุกคนเด้อ ได้บ่ได้เราก็สิลงเนาะคลิปตัวนี้นะ ปลาถืกมองมื้อนั้นคือแต่ว่าตัวบักใหญ่ซะ ตะเงิดซะ ปลาเข็งเลยทุกคน ถืกมองตัวบักใหญ่บักใหญ่ซะ เป็นจั่งใดช่วงเรา ช่วงนี้เป็นแนวใด คือบ่หมานแท้วะ <laughs>
น้ำมันลงหลายแล้ว
เออ
แล้วก็พ่นสิ้นหลายเลย
เออ
ป่าไปอยู่มันเบิด
โอ้ย เอาลองอีกก่อน ลองอีกจัก
มาขี้กระเดือนแจมัน
ลองอีกจักสามสี่บาท
แต่ว่าอย่าไปกวนมันหลายไหมสิยืนเบิ่งไหมหัดไหมเด้
ปลามันเลยเนาะ
อืมเพราะป่ามันมากกวน แล้วเราใส่ปลาไปแล้วก็นั่งเบิ่งมันแจแล้วก็ดึงเลย
อืม
มันเป็นปลาเลี้ยง คนหลายอยู่คือตัวว่าไป
ใช่
บ้วนหลายอยู่
แม่นก็บวชหลายปลานะ
เม็ดตั้งน้อยกันนั่นน้อยรอหันเบอร์ยังล่ะ
โอ้ เบอร์ศูนย์จุดสาม น้อยแหล้ว ศูนย์จุดสาม
ถ้าเนื้อตอนใหญ่มันก็ต่อ
โอ้ ปลาเค็งมันก็ปากใหญ่อยู่
มันบ้วนอย่างนั้นยันจะปากกระเดือน
ปลากระเดิดมันบวน
เอาละเอาละ
โอ้ อ่ะ รุ่นต่อไป เงียบกริบ มาเบิ่งตัวนี้ดู ปลาคือบ่เหยื่อ เหยื่อบ่เสียซ้ำ สิได้เซาแหละทุกคนเอ้ย เอาเลยเนาะทุกคนเนาะ มีแต่ว่าก็สิได้เซาแล้ว ผ่านมาชั่วโมงหนึ่งระยะหนึ่งแล้ว เมื่อยแล้ว <laughs> มีแต่ว่าสิเอาไว้เพียงส่ำนี้แหละทุกคนคลิปนะ บ่มันบ่มัน บ่เป็นไปตามที่คิดเลย เพราะว่าอยากได้เหยื่อน้ำมันหมูพู้นสินะ แต่มันหาบ่ได้ เดี๋ยวเอาไว้สุดหน้าเราสิมาแก้มือตัวนี้นะ เฮ็ดใหม่อีก ได้หาใหม่ เออ ได้สิทธิ์ใหม่แหละ แต่ว่าสุดหน้าสิได้ใส่น้ำมันหมูทุกคน ส่วนนี้แม่นบ่ได้ แล้วก็เป็นเหยื่ออันนี้อีก โอ้ บ่หมานซ้ำ <sighs> เอาละทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ กดติดตามกันหน่อยเด้อทุกคนเด้อ เบิ่งรับชมคลิปเป็นกำลังใจกันหน่อยเด้อ พอได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ มีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้เพียงส่ำนี้ ขอบใจทุกคน